รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
เจริญพรคุณโยมอาตมาภาพพระอาธิกาเริงชัยฐานุตโร เจ้าอาวาสวัดสแกตำบลสามโคกอำเภอสามโคกจังหวัดปทุมธานี ในวาระดิถีขึ้นปีใหม่ในปีพุทธศักราช 2565 นี้ ขออำนาจหลวงพ่อเทโวโรหณะพระประจำวัดสแก จงดลบันดาลให้คุณโยมและสาธุชนทั้งหลายทั้งตำบลสามโคกและอำเภอใกล้เคียง จงมีแต่ความสุขความเจริญ อย่าเจ็บอย่าไข้ร่างกายแข็งแรงและ บุญบารมีของอดีตท่านเจ้าอาวาสวัดสแกหลวงปู่สง่าหรือพระครูถาวรธรรมนิวิทย์ จงดลจิตดลใจให้คุณโยมทั้งหลาย อย่าเจ็บอย่าไข้ร่างกายแข็งแรง มีแต่ความสุขความเจริญตลอดปี 2565 นี้ และขออำนาจบุญกุศลของพระครูปทุมวุฒิคุณ อดีตเจ้าอาวาสวัดสแกอีกรูปหนึ่งเหมือนกัน จงปกปักรักษาคุณโยมสาธุชนทั้งหลายทั้งตำบลสามโคกและตำบลใกล้เคียง จงมีแต่ความสุขความเจริญตลอดปี 2565 นี้ ขอเจริญพร